สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีที่ช่องต้าวเบิร์ดทุกคนทุกคน สวัสดีช่วงบ๊ายบายครับ เราท่านกินข้าวพี่น้อง กำลังเสียผ้าไปซักโอ้ยอาจารย์จันชัยผม อาจารย์ผมไม่สบายครับ อาจารย์กับพี่ช้าง พี่ช้างจะไปไหน ไม่ใช่
จะไปหลังบ้านใหญ่มากินในรถใหญ่จังหน่อยเอามามาได้เอง
พี่เฮียเหลี่ยมครับ
แกมันไม่ได้กินเลยเออ เด้อเสียเลย
หามาสักอีกแล้วพี่น้อง นี่ ยองลงน้ำกันเบิดรถ เป็นเฮียเหลี่ยม กินข้าวสวยไปแล้วพ่อ
ไม่
บ่ทันกินบ่ข้าวสวยข้าวเที่ยงเฮา
กินจังได๋เขาง่ายก็กินว่าหั่น
บ่
ตักกินก็สวยแล้ววันนี้แม่
เที่ยงสิบ่ายเด้อเนี่ย ไปใช้ก่อนมื้อนี่พี่ช้าง
ยังก็
นี่พูดอะไรนะ
เล็กน้อยเล็กน้อยจัง
โอ้พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ลูกไม่ ลูกแม่นู่น
โอ้พี่ใหญ่
ไงหายังตัวน้อยปะนี่
เขาที่กลางตัวในรถลำโพงเขาเนี่ย
หืม ต้องรอเบิ่งเพราะว่าอาจารย์สร้างเราคือ เราสิลองระบบแบบใด
อืม ครับเบิ่งพี่น้อง ต้าวเบิร์ด บอกกับเอฟซีไว้แล้วว่า
ว่า
สิพยายามถ่ายให้เร็วที่สุดให้เร็วกว่าหมู่เลยล่ะ มื้อนี้สิจอบแต่เครื่องเสียงมื้อนี้สิจอบอยู่นี่แหละ จะว่าทางไหนกับพี่น้องเพิ่นก็เบิ่งคือเก่าล่ะ
เพิ่นอาจสิ หันหน้าเครื่องเสียงออกไปทางพุ่น เพื่อที่จะลองระบบแบบ
อืม
คือเฮาตั้งไว้ที่นะ
ครับ โอ
จะจอ้ดทางนี้
ฟังระบบเนาะ
ก็จอดทางนั้น
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเลย อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นคือกันอยู่ รถเบิ่งรถแล้วโอ้เข้าท่างามรถขนเงินขนคำพ่อใหญ่อัน อันรถขนเงินขนคำอัน เสียนนท์ พ่อแต้ม
รถรอเนาะ
รถรอรถรอ ห้วยขี่มามื้อเช้านี่เนี่ยเบิ่งนี่เหลื่อมมาๆพุ่นแล้ว ประกายแสงวิบวับวิบวับออร่าออกเลยปะ
ออร่า ออร่าจับเลย
ออร่าจับเลยปะ รถสิขนเงินขนทองจังซี่ล่ะ แสงสีทองสว่างวาบมารถวะ
แม่น
โอ้ยอ่อนซ้อนเสียนนท์ มีแต่สิเฮงสิปังปังไปหน้า
เนี่ย
มีแต่สิร่ำรวยไปหน้าแบบเนี้ย
แม่นครับ
ครับ รถกับปาน Transformer เวทีเฮากับปาน Transformer บู๊ยังว่าปานเล่นดนตรีอยู่ในดงอันออปติมัสวะ
บู
ดีแล้ว
ข้าคือออปติมัส
เออ แต่ว่าเล่นดนตรีไปสิได้ระวังได้บัดเนี่ย
อ่าย่านยัง
มันสิประกอบร่างกับมือใดซั่นเด้ย่านประกอบร่างเท่เด้เนี่ยเออ
โอ้
เล่นดนตรีดีดเบสดีดเบสไปดีดเบสว่าประกอบร่างเป็นหุ่นยนต์หนึ่งห้วย
ห่วย
คักได้เนี่ย พี่น้องทำเบิ่งฉากเด้อบ่แม่นต้าวเบิร์ดขี้โม้บ่แม่นต้าวเบิร์ดขี้คุยเด้
เนาะ อ้าว
เออ บ่ได้ขี้คุยเด้เนี่ย
ครับผม
ของแท้เลยเด้เนี่ย
ของแท้ครับของแท้
ยืนยืนอยู่เนี่ยระวังว่าสิประกอบร่างมือใดซั่นเด้เวทีนี่ก็ได้ ของแท้นะครับ
<laughs> ออปติมัสมาออปติมัสมา
พี่น้องถามมาเบิ่งได้เลยวันที่ยี่สิบสี่นี่ รับประกันเลยครับ งาม สวยแปลกใหม่เป็นเวทีที่แปลกใหม่
ครับ
ไม่ซ้ำใคร
ครับ
ใหม่เบิดกูอย่าง
พี่น้องกระทาติดตามเอาเบิ้งกันแล้วกัน เพราะว่า
แมน
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น แต่สิบตาเห็นคุณจะเชื่อไหม
ใช่ อืม
บู๊ยคันได้เบ้า
โอ้ ย อันลงตรงท้ายว่ามีแต่คนย่องพี่ช้างตัวพี่ช้างเป็นคนดี
นะครับ ว่า
พี่ช้างเป็นคนดีมีแต่คนย่องมีมีแต่คนเพิ่นนั่นอันนั้น
แบบใดคือจั่งคือจั่ง
บ่แม่นว่าย่องดอกเอาเอาเป็นว่าเพิ่นว่าความจริงซะไป เพิ่นว่าความจริงอ่าว่าพี่พี่ช้างเป็นคนนิสัยดี
โอ้ขอบคุณคร
เอออยู่กับบอัส
บ ขอบคุณ เอฟซี
รักองค์กร
ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงทุกท่านนะครับผมคือจริง
ครับ เพิ่นบ่ได้ย่องเพิ่นบ่ได้ย่องเด้แต่ว่าเพิ่นเว้าความจริง
ๆอ่าฮะ
เออ
ผมบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งคอมเมนต์ในช่องต้าวเบิร์ดเลยเดะ
เพิ่นบ่ได้ย่องแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าความจริง
อืม
พี่ช้างเป็นคนรักองค์กรเพิ่นเว้าตามที่เพิ่นเห็นนั่นแหละ
ครับ ครับ
รักองค์กรรักบอสรักสถาบัน
คือ เอาว่าง่ายๆคัน
บ่โอ้ยบอกปานโรงเรียน
คันคัน
รักสถาบันเพิ่น
เอาสถา อันนี้ก็ส่ำสถาบันเดะ
สถาบันสถาบัน
สถาบันเดะ
นี่คือมหาลัยเพราะมันสุดสูงสุดแล้วนะมหาลัย
ครับผม
มหาลัยปริญญาเอกคันนั้นเป็นปริญญากับปริญญาเอก
มหา
ปริญญาเอกลำเพลิน
มหาลัยมหา
คนละที
มหาลัยวิถีในการอ่า
เออ
ใช้ชีวิตและการทำมาหากิน
ใช่
เป็นสถานที่ อ่า สถาบันและองค์กรที่เราใช้ชื่อเสียงแล้วก็ใช้
แม่น
อ่า เฉลิมใช่ไหม ใช้สถานที่และใช้สถาบันใช้ชื่อ
ใช่ ใช่คือ
เพื่อที่จะมาทำมาหากินนะครับผม
ในการทำมาหากินสร้างโตสร้างรายได้มีตัวตนมากขึ้นก็อยู่ตรงนี้ละ
แม่นครับ
โอ้เจ้าเบิดมีคนหูจักหลายบัดนี้ก็ย้อนมาอยู่นี่เด้อันนี้
แม่น ถูกต้อง
ครับ อันนี้ยอมยอมยอมรับเลยว่านี่นี่นี่คือจุดสุดยอดที่สุดแล้วที่สุดของการเล่นดนตรีแล้วในชีวิต
ผม เนี่ย
ของต้าวเบิร์ดได้นี่
ครับ
เออคือคือจุดคือจุดสูงสุดแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยดีดีถือถือว่าดีสุดแล้วเลยก็ว่าได้
ครับ
ครับ
แต่ว่า
อันนี้เว่าเว่าตามความจริงเลยเนี่ยเขามาอยู่นี่
แต่ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับผมฮะ หรือว่า อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่น้องเห็นหรือจั่งใด
อืม
นั่นก็คืออยู่ที่ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากผู้บริหาร
ใช่
เท่านั้น และผู้บริหารสูงสุดก็คือ
บอสโจ
อ่า บอสโจ ยมนินทร์ซอนุช
บอสโจยมนินทร์แมนสนุชขาอำนาจ
นะครับซอนุชด้วยนะครับ ป๋าอำนาจ แล้วก็คือแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
แมน
ซึ่งเป็นบ่อเกิดที่ทำให้เรามีที่ทำกิน มีที่อยู่
อ่า
มีที่หลับ มีที่นอน ซึ่งบอสก็จะบอกตลอดเลยว่าอยากให้ลูกทีม
แมน
หรือว่าอยากให้ทุกๆคนที่อยู่ใน ที่อยู่เป็นสมาชิกสาวน้อยนี่ กินอิ่มนอนอุ่น
ครับ
นั่นคือผู้บริหารเพิ่นจะดีใจที่สุดนะครับ แม้แต่กระทั่งการเลี้ยงเกียร์แต่ละมื้อนี่นะครับผม บ่มีงานแต่ว่าอาหารหมดอาหารหมดมื้อละเท่าใด
ผมเนี่ยก็ก็เลี้ยงกันคือเก่า เออ
นะครับ อย่าพี่น้อง พี่น้องอาจจะ อาจจะไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นว่าเป็นเพราะยังไง
แม่น
ซึ่งเมื่อก่อนนี้เรื่องอาหารเนี่ย ผมเป็นคนขับรถไปซื้อเด้
โอ้
ผมเป็นคนขับรถไปซื้อ
ครับพี่
แล้วคือแต่แต่ละครั้ง
พี่ช้างจะรู้
ครับผม แต่ละครั้งหรือแต่ละไลฟ์ในการทำ ทำ อ่า อาหาร คือจะต้องตุนอาหารหนึ่ง เอาละ การซ้อมมันต้องซ้อมเป็นอาทิตย์ในการไลฟ์แม่นบ่
ครับ แม่น แม่น
ซ้อมเป็นอาทิตย์แล้วก็หนึ่งอาหารหมดไปเท่าไหร่ต่ออาทิตย์ครับผมเฉพาะไลฟ์ไม่เกี่ยวกับทุกวันนะถ้าทุกวันนี้โอ้โห
นี่เฉพาะไร่เด้อนี่ อืม ครับ
แต่ว่าหลังจากปิดฤดูกาลนี่คือทุกวันเลย
ครับแม่นแม่น
นะครับ บอสคือจะเลี้ยงเกียร์ตลอด
ต้องมาซ้อม
อาหารวันละสองมื้อ สองมื้อนี่สองคาบมันเป็นสองคาบแบบว่าสิบ่แม่นว่าสิได้กินแบบเล็กๆน้อยๆเด้ครับ
ครับ
เอาจนอิ่มกินอิ่มแล้วก็นอนอุ่นพร้อม
แม่น
นี่แหละครับผม
ถือว่ามีมีสามพร้อมมีสามรอบดึกอีกรอบดึกก็ข้าวต้มอีก
ครับมีเราเด็กบางทีก็เป็นข้าวต้มนะครับผม
นี่ล่ะพี่น้อง
แล้วก็ได้ทำ
โอ้เซเว่นข่อยมาแล้ว
แล้วก็เลยทำทำให้ทำให้ลูกทีมอย่างเฮาเนี่ย เกิดความศรัทธาขึ้นไง
ครับ
เพราะมีผู้บริหารดี ผมจะคิดอย่างนี้ตลอดเลยต้าวเบิร์ด
ครับ
ผู้ใดสิคิดบ่คือผมกับสร้าง ผมคิดว่าหนึ่งเรามีผู้นำที่ดีสองถ้าเราเป็นผู้ตามที่ดีทำไมเราจะไม่ได้ดีเหมือนผู้นำ
ครับ ครับ
โอ้นี่คือที่สุดแล้วครับผมคือ้เรื่องจริงเด้คือทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ
อ่า อันนี้มันก็ได้จากอ่าจิตใต้สำนึกของแต่ละส่วนบุคคล
ครับ
นะครับซึ่ง
มันจะคือว่าดีใช่ปะ
มัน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 เกิดจากจิตสำนึกของเฮาแม่ต้าวเบิร์ด้
โอ มาเฮงว่าดีไปเจ๊กบัดเนี่ย
มันมันมันถ้าจิตสำนึกเราดีมันก็โอเค
ครับ
ดีมาก
มามา
ไปเอาเขาเล่าแล้วนะนะ
มามาพี่ครับหน้าห้องน้ำเดียว
โอ้นาห้องน้ำเมื่อนี้เมื่อวานนี่ก็เลยได้เมื่อเช้านี่ก็เลยได้รับเกียรติจากอาจารย์สร้างพร้อมเด้อาจารย์ทอช้าง
โอ้อาจารย์ช้าง
เพิ่นมาเข้าคลิปให้ช่องคนเลี้ยงช้างเด้
โอ้ช่องต้าวเบิร์ดนำมาเป็นเกียรติอยังยิ่งความ
แม่นถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับผมระดับ
เป็นเกียรติอยังยิ่ง ถ่ายถ่ายแล้วครั้งแรกเลยเจ้าครั้งแรกบ่ของเจ้า
ครั้งที่สอง
ช่องข่อยนี่ครั้งแรกเลยก็อาจารย์ช้างเนี่ย
คือปกติอาจารย์ช้างเราแบบว่าเป็นคนแบบครึ้มๆเงียบๆเนาะ
เออบ่คิดว่าว่าแล้วสิว่านำ
แม่นครับผม
เห็นบ่ข่อยย่างไปชอบข่อยยังบ่กล้าเข้าไปหาทุกเจ้าในเจ้านี่ข่อยยืนอยู่ข้างรถนี่จนเจ้าจนเจ้าเว้าจนเราหันมาข่อยหวัดดีข่อยจังกล้าย่างเข้าไปบ่กล้าเว้าย่านบ่กล้าย่างเข้าไปหาเรานะ
<laughs> เราเป็นคน โอ้ ครับ แล้วก็นี่แหละทำทำให้นะครับลูกทีมยังเข้าต้อง
อืม
อ่าปลุกจิตใจสำนึกของเจ้าของนะครับผมในทุกสิ่งในในโอ้เจ้าจ๋าโอ้ยโอ
ครับ โอ้ ยอาจารย์เว้าดีเลย ยังไง้
ยเนาะกำลังคุยกันดีๆเพื่อนๆอะไรเนี่ยเขาวอดเว่าฮอดเรื่องยังเนี่ยลืมแล้ววันนี้
เอ้ย อิหยังวะ โอ้ยขี้ได้ครับวะ
ตกใจแต่
ฮะ
ตกใจแต่
ก็มันก็มีแน่ล่ะอยู่ข้างขาเนาะ
มันมีแน่อยู่ติดจะว่าสะดุ้งเบิดโต
ว่าไม่ยังจะล้นทับขาจะดอกอ่ะ
บ่ อยากฟังเสียงคำอุทานแต่ละคนไหมเมื่อวานไอ้เบ้าตุยอุทานเนาะ
ทางไหน
เขาเอาปืนยิงแก๊ปเป็นนางยิงเสียไปเล่นโทรศัพท์เขาเอาปืนยิงแก๊ปไปยิงไฟเลยลุกขังเลยอุ้ยยังไงบ่ได้อยู่เลยเนาะ
อืมอ่าอ่า อ่า โอ
เขาบ้อกว่าชัดดอก
เออได้เป็นหยัง
แต่เลยอยากฟังเสียงเสียงคำอุทานนะ
คอยว่างไหนกันเนี่ย
อุ้ยเห็นว่าผมไม่ได้ตั้งใจฟัง
อืม ไปก็ว่าอีหยังอ่ะสิ
เออ
เฮ้ยข่อยบ่ได้ตกใจของน้ำมันนี่แต่ว่าย่านมันขับขาย่านเจ็บถึงย่านเจ้าของเจ็บที่ประเภทเสียงดังๆนี่บ่ย่านนั่นดอก
เริ่มยังนี่ทีมเฮาเนี่ยผมถ่ายทางโดนแล้วได้นี่
อ่ะปิดคลิปไปนะ
เขาบอกเขาพี่ละ
แม่นบ่
ปิดคลิปไปนะ
โอเค
อยากเขาตื่นมันยิ่งกว่านะ
พี่ช้างปิดคลิปให้หน่อย
เอาบ่ โอเคครับพี่น้องขอบคุณหลาย ๆ นะครับสำหรับทุกแรงเชียร์แรงใจทุกคอมเมนต์นะครับที่มอบให้กับช่องต้าวเบิร์ดหรือว่าช่องในเครือข่ายของลำเพลิน Official นะครับนำทีมช่องโดยนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อนะครับแรงนี้นะครับก้อนสิปิดเข้มนี่นะครับแรงนี้เราจะเจอกันที่ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับราคา ห้าสิบเก้า บาทนะครับหมอลำสามคณะปะทะกันนะครับโดยมีหอดอดอพบกนะครับแล้วก็มีมลพนะครับ
เนี่ย
แมวล่าลุงลำเพลินเพชรบึงปุยแล้วก็ห้าแดกดากบันทึกศิลป์นะครับพี่น้องเจอกันนะครับห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเด้อแล้วก็วันที่ สิบเก้า นะครับปล่อยผลงานเพลงสู่เกาเสากูนะครับผมฮะร้องโดยบอสโจยมณีนะครับผู้บริหารสูงสุดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
เนี่ย
featuring ด้วยกับศิลปินแกรมมี่โกลด์เวียงนฤมลนะครับผม
ปัดเถอะ
สุดยอดเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับหลังจากสู่เกาออกแล้วนะครับเก้าโมงเก้านาทีนะครับไปแช่ไปคอมเมนต์ไปกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดกระลงก็ว่ากันไปครับผมพี่น้อง
กดกดได้กูยัง
แมนกดได้ทุกอย่างนะครับผมฮะ
คอมเมนต์ได้พร้อม
นะฮะ
ว่ายังก็ได้
ชอบกดไลค์ใช่กด love นี่นะครับและอย่าลืมวันที่
นี่ ครับ
ยี่สิบสี่ นะครับเจอกันนะครับวันเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ครับผม นี่
อย่าลืมมาให้กำลังใจกันหน่อยครับผมฮะให้กำลังใจทุกๆคนนะครับทุกๆแผนกก้อนว้อยนักดนตรีนักร้องนักแสดงทีมงานหมอลำทุกๆชีวิตนะครับ
ครับผม
มาให้กำลังใจได้ครับผมหน้าเวทีที่สนามกีฬากลางบ้านแพงนะครับที่ตำบลแพงนะครับอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยครับเด้อนะครับผู้ใดสิตุบสิตับสิติบขอบคุณมากๆล่วงหน้านะครับผมขอบคุณคร
ครับผม <laughs> สวัสดีคร
ับจุ๊บพระขอบคุณบ๊ายับาย
บ